หายไปไหนนะคะ
<laughs>
ฉันชอบกินไก่
อืม
ฉันอยากกินไก่
อืม แต่ละคำนี่เป็นบอมนะครับ เป็นวางการวางบอมผมมาหลายรอบเหมือนกันนะครับ ไอ้ฉันชอบกินไก่เนี่ยก็คือทำผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะ message ทักมาด่าทั้งคืนหลายครั้งอยู่นะครับผม อืม
그런데 제가 강아지를 진짜 좋아해서 큰 개든 강, 강아지든 좋아하면 다 만지고 막, 막 이렇게 다 제가 다가가거든요. 너무 그냥 크, 크든 작든 귀여워해요. 근데 이제 여기 와서는 강아지가, 아, 개들이 진짜 많은데 찰리가 어, 막 그래도, 그래도 위험하 니까 못 만지게 하거든요.
ยาวยาว
저는 막 만지고 싶은데 계속 못 만지게 해서 그냥 여기서는 개가 많아도 그냥 보기만 하고 그냥 지나가요.
เก่งจังเลย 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 เออ
가우제?
กามินบอกว่าก็คือจริงๆชอบลูกหมาชอบหมามากๆเลยนะคะแล้วก็จะเป็นสไตล์ที่ชอบเข้าหาเข้าไปกอดเข้าไปเล่นกับมัน แต่ว่าพอมาที่นี่แล้วแบบหมามันเยอะจริงๆ อยากเข้าไปเล่นด้วยแต่พี่แน็กก็จะเตือนด้วยความเป็นห่วง
อืม ครับ
เพราะว่าหมามันอันตรายจริงๆค่ะ
อืมอืมอันตราย
ก็เลยแบบได้แต่ดูค่ะ ได้แต่ดู
หมาอันตรายแต่ชาลีเนี่ย very อันตราย
Okay. Please underline.
<laughs>
นี่อันตรายอันตรายก็กินเถอะ
นี่อันตราย
I want, I want to underline.
พี่แกถ่ายด้วย
พวงกุญแจ
봉군제
ไทยเสกพวงกุญแจ
봉군제
อ่าโอเค พูดไปงั้นแหละ ไม่ได้จำหรอก พวงกุญแจ
봉군제
พวงกุญแจน่ารักนะครับสามร้อยยี่สิบบาทนะครับผมไปห้อยได้นะครับ
봉군제 나라 삼 라이십 바트
เผื่อใครจะไปช่วยในเรื่องแบบใครทำกุญแจอะไรหายบ่อยอย่างน้อยก็ห้อยนี่ไว้ กุญแจดอกเท่านี้ แต่พวงกุญแจเท่านี้ อืม
음.
ผมเคยใช้นะวิธีนี้ช่วยอะไรผมไม่ได้นะครับ ผมห้อยพวงกุญแจใหญ่อย่างนี้ ก็หายอยู่ดีนะครับ
หายไปทั้งพวง
หายไปทั้งพวงหายทั้งรถด้วยครับ ไม่ได้หายแต่พวงกุญแจอย่างเดียว
찰리가 아무리 큰 키링을 써 도
น่ะแปลเดี๋ยวกูโดนด่าอีกเอาแปลไปแปลไป
아무리 큰 키링을 써도 어 차피 잊 어 본 다.
잊 어버 린 다 고? 찰 리는 그냥 나중에 저도 잊어버릴 것 같아요.
อืม
อุ้ย
เป็นไง
เขาบอกว่าตอนหลังพี่แน็กน่าจะลืมเขาเหมือนกัน
ไม่มี กับคนนี้ไม่ใช่
ทุกคนจำได้ทุกคนช่วยด้วย
กับคนกับคนนี่นิสัยนี้ชาลีไม่ได้เป็น เพราะว่ามันมันต่างกัน ไอเหมือนว่าเวลาแบบของหลาย ๆ อย่างที่เขาอาจมองว่าผมแบบเก็บไม่มีค่าไม่มีค่าอะไรแต่ว่ากับคนผมย้ำหลายหลายรอบแล้ว
찰리 please me don't forget.
อ่ะ
สัญญา
ยักษ์ศก
약속 สัญญา 아, why, why 안 찍어요?
อืม
왜 안 찍?
ทำไมไม่ มันต้องประทับตาลงลงตาประทับประทับ
왜 안 찍 어?
เพื่อนเพื่อนเป็นพยาน
ตาด้วย
ไปทำตา
หกหมื่นสามพันคนนะ
เจ๊เจ๊จำภาพแต่ละอย่างได้เปล่า อย่ายุอะไรมากมาย ให้ทุกอย่างอยู่บนหลักความจริง เออว่าแต่เธอขนตาหลุด ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกสวยสวยเดี๋ยวเขารู้ตัวเอง
ขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณครับ ก็คือว่านั่นแหละก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักตัวผมกับคนเนี่ยผมไม่ลืมอยู่แล้วผมให้ความสำคัญ แต่ว่ารถมันมันไม่เหมือนกันไม่งั้นผมก็ต้องมีเมียห้าสิบคนดิมันไม่ใช่นึกออกปะผมมีคนเดียวมีแฟนคนเดียว แน่เดี๋ยวคนก็ไปพิมพ์อีกว่าแฟนอีกแล้ว
คนเดียวคนเดียว
ผมพูดอยู่ฝั่งเดียวแต่ไม่เป็นไรก็ให้มันครบร้อยวันตั้งแต่วันนับวันทำงานแล้วกันน่าจะเป็นหลักที่จำได้ดีร้อยวัน
วันผ่านไปละ
อีกหกสิบวันอีกเจ็ดสิบวัน ใช่ป่ะเออเจ็ดสิบวันแป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะเพราะนี่สามสิบวันยังผ่านไปเร็วเลยเออเห็นไหมผมเลยไม่ค่อยชอบพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เพราะว่าผมรู้อยู่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างแล้วมันนับวันอะไรเราต้องชัวร์ให้ได้ก่อนเออเราสองคนเป็นผู้ใหญ่แล้วขนตาหลุดบอกหน่อยเออเออเนี่ยขนตาหลุด
속 눈썹이 빠져가지 고
ถอดออกเลย
떨 어, 떨어주, 예, 빼주세요, 그 냥.
ดึงออกให้หน่อยค่ะ เบาๆนะ
<laughs> ยังยังเดี๋ยวดราม่าอีกอ่ะฟังหน่อยพี่เปิ้ล
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ อืม today happy ไหม
Yes.
เออถามทุกวันนะครับผมถ้าวันไหนที่เกียจทำงานเขาจะบอกเองนะครับผมก็มีการปรับกันนะครับว่าจะในการทำงานข้างหน้าเป็นอย่างไรอย่างไรบ้างนะฮะแต่งานของเขาเนี่ยสบายอยู่อย่างวันนี้วันนี้เขาไปทำธุระตอนเช้ามาแล้วก็มาไลฟ์ตอนเย็นเฉยๆเนาะได้มาเจอได้มาคุยเพื่อนๆก็มีความสุขเราสองคนก็พยายามแบบไลฟ์นอกงานกันให้ได้ด้วยเยอะแยะมากมาย
อืม
อืม มาต่ออยากอยากมีเรื่องอะไรพูดไหม
그리 고 더 얘기 하고 싶은 거 있으시면
ให้แบบคิดว่า ลองเดามาสักเรื่องเผื่อเพื่อนๆอยากฟัง
그 냥 아무거나 하셔, 얘 기하셔도 괜찮아요.
음, 뭘, 뭘 얘기해야 되지?
คิดอยู่นะคะ
อืม คิดอยู่ให้เขาคิดไปก่อน อ่าขายกระเป๋า <laughs> คิดไม่ออกขายกระเป๋าก่อนก็คือใครที่กดตะกร้าวันนี้นะครับสวนน้ำที่นี่คือมีของที่ระลึกให้เพื่อนได้เก็บอีกมากมายเป็นของที่น่ารักนะไม่ว่าจะเป็น
어
แก้วน้ำ <laughs> หยอกหยอกแก้วน้ำลายน่ารักน่ารักเนี่ยคือ
น่ารักน่ารัก
ผมผมเชื่อว่าแก้วน้ำเนี่ยคนได้ได้ใช้กันมากสุด เพราะว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วเป็นแก้วน้ำที่ที่เปลี่ยนสีได้นะครับเป็นอะไรที่ที่เพื่อนๆซื้อไปได้ใช้ใครที่หลายคนเนี่ยชอบพกแก้วพวกนี้อยู่แล้วเนาะที่ว่าแก้วที่เปลี่ยนสีได้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็ก็ซื้อกันไปได้นะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
ลายนะคะ ใส่ได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น
ชื่อลูกมาจากไหนเนี่ยผมงงเนี่ยฮะ ชื่อลูกอะไรอะพี่
ชื่อลูกค่อยตั้งชื่อลูก
ตั้งชื่อลูก ให้มันมีก่อน เอ้ยหมียังเห่าเลยมาหมีบอกเออ ทรีเบบี้ แต่อย่างน้อยวันนี้เรื่องตะภาพจบไปแล้วดีใจมากวันนี้บริษัทเนี่ยการนินทากันลับหลังเนี่ยคุณที่คุณคิดว่าคุณไว้ใจที่สุดในบริษัทอาจเป็นคนที่เลวร้ายที่สุดก็ได้เพราะสุดท้ายการที่คุณไปไปนินทาใครในบริษัทอะสุดท้ายมันมันคุณไปไว้ใจมากเกินสุดท้ายคนคนนั้นแหละจะมาแอบเล่ากันไปแอบเล่ากันมาแล้วก็ตีกันเองของผมบริษัทผมมีกฎข้อหนึ่งก็คือนินทาหรือด่าอะไรก็คือด่ามันซึ่งหน้าตรงนั้นเลย ผมยืนอยู่เจ๊ปูมันก็ด่าผมให้ลูกน้องฟังเจ๊ปูยืนอยู่แล้วก็ด่าผ่านกันแบบนี้นะครับเราอยู่กันนานๆครับเออผมเนี่ยเจ๊ปูเนี่ยผมกล้าสัญญากันว่าเออผมไม่ไปไหนกันอยู่แล้วอยู่ตรงนี้แหละยกเว้นพี่ปูจะเลวร้ายขั้นไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่มีไม่มีนะครับอยู่มาสิบห้าปีแล้ว รักกันรักกันโถ เออ
찰리 회사는 뒷담을 안 하고 그냥 대놓고 앞에서 한다고 그런 식으로 얘기하셨어요.
음.
에?
อย่า
Yeah.
อืมอีกเรื่องนึงครับพี่ปูนะครับมีคนที่ทำงานกับผมมาด้วยอีกสองคนนะครับแล้วเราก็รู้จักกันมาก็ไม่ต่ำกว่าสิบปีอ่ะเจ๊ปูแล้วก็มีพี่ปากับพี่เปิ้ลซึ่งสองคนเนี้ยแม่งเป็นพี่น้องแท้ๆกัน ดีนะกูไม่เคยนินทาใครไปอ่ะอยู่ด้วยกันเจอทุกวันเชื่อผมพี่คุณเชื่อผมป่ะผมไม่รู้ว่าเขาคือพี่น้องแท้ๆกันนะเพราะผมนึกว่าเป็นคนทำงานของพี่ปูเหมือนกันอะไรเงี้ย
뽀 언니랑 뻔 언니랑 따 언니가 세 명 자매 진, 진, 진짜 자매라고 하셨
อยู่บริษัทผม
뽕 언 니랑
เนี่ยพี่น้องแท้ๆกัน
진짜로 자매분.
아, 알고 있어요. I
เออ
เขารู้อยู่แล้วค่ะ
know.
อ้าวไม่กูไม่รู้อะไม่ไม่พี่พี่ปาพี่ปาอีกคนนึงที่เวลานานๆมาทีเนาะพี่ปานะพี่ปาก็เป็นคนดูแลนี้ก็คือแบบไม่ไม่ได้รู้ก็เลยบอกบอกว่าในบริษัทผมนินทาไม่ได้เหมือนตากล้อง
그래 서
กับลูกน้องตากล้อง
땀 을 할 수가 없대요.
그 쵸.
แม่งเป็นพี่น้องแท้ๆกัน
그쵸, 그쵸, 그쵸.
อะไรเป็นพี่น้องกันเหรอ
หลายอ้าวพี่เปิ้ลมีนินทามาใช่ป่ะคือผมจะบอกให้นะว่าผมอยู่อ่ะไออลิฟไออลิฟถ่ายงานให้ผมอ่ะและไอเบสก็คือเป็นทำงานนู่นนี่โก๊กโก๊กโก๊กในกองอ่ะแม่งเป็นพี่น้องแท้ๆกันอ่ะไม่มีใครรู้นะพี่เชื่อผมมาเพราะหน้ามันไม่เหมือนกันนึกออกว่าไม่เหมือนขั้นไม่เหมือนอ่ะผมขำชิบหายใครมาก็แบบไม่รู้ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยจะนินทานะเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเวลานินทาไปสิ่งที่พี่น้องมันทำคืออะไรรู้ป่ะแม่งรับฟังพอมันรับฟังปุ๊บอะแล้วมันไปเล่ากันที่บ้านไม่รู้มันไปไปเล่าอะไรกันบ้างแต่ดีน่ารักน่ารักอยู่กันแบบครอบครัวนะครับตลกมากเลยตลกใช่ไหมอย่างน้อยได้วันละคำเว้ยแต่ลืม
ลองแกะแล้วโชว์ให้หน่อยได้ไหมคะว่ามันน่ารักยังไง
อ่ะ เนี่ยไทยเซแกะ
깨.
ยาก
까는 거라고.
뜯어, 뜯어, 까, 까.
อืม อืม
까 가 뭐라고 요?
น่ารักนะคะพวงกุญแจที่น้องกามินถือนะคะ
깨,
เป็นน้องกระต่าย
까,
까는 거.
ของสวนน้ำนาวาน่านาวานะคะ
깨.
แล้วแล้วอ่าตัววัสดุหรืออะไรเขาแบบ
ของดีของดีผมจะบอกให้ว่าไอไอเสื้อเนี่ยเราไปใส่สัตว์เลี้ยงเราได้ด้วย
ใช่ของดีน่ารักมาก เออ น่ารักมากค่ะ เห็นเห็นพี่แน็กโชว์ไหมคะ น่ารัก
옷
ตัวนี้
น่าจะเห็นละพี่ผมว่ามันขวางกล้องอยู่ขนาดเนี้ย
찡 찡 나 라.
ราคาสามร้อย
드레스, 드레스 나라.
เลของพี่เปิ้ลเหลือแค่สองร้อยเก้าสิบเองอะ
มึน
เพื่อนๆไปเก็บคูปองด้วยนะคะ เก็บคูปองปุ๊บก็จะเหลือสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะอย่าลืมไปเก็บคูปองนะคะ
고티타카 스야야나카 투콘.
ถุงผ้าที่น้องกามินถือนะคะ เป็นถุงผ้าล่มนะคะ ใส่ไว้ใส่ผ้าเอ่อผ้าเปียกได้นะคะ ตอนไปเล่นน้ำแล้วมันสามารถม้วนใส่ลงไปในกระเป๋าเล็ก ๆ ได้ไว้พกพาง่ายนะคะ มีสองลายลายน่ารักมาก
조금 ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สองร้อยหกสิบเก้าบาทเองนะคะ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ห้าร้อย 가서 하는지 secret인데
네. 네, 약간 아직 약간 바쁜 일정이 있다고 그 런 식으 로 얘기하 죠.
제 네, 네, 개 인 적 인 업무 그리고 제가 어 뭔가 일 처리를 다 처리를 해놓고 온 게 아니고 저도 이제 개인 사업자를 냈기 때문 에 좀, 좀 해야 될 것들이 좀 밀려 있어요.
พี่เปิ้ล
그래서 그것들을 좀 처리를 좀 하고 돌아올 예정입니다.
ก็คือครั้งนี้ที่มาค่ะ คือมันก็มีหลาย ๆ เรื่องที่ยังไม่ได้จัดการให้เสร็จนะคะก็คือเดี๋ยวรอบนี้กลับไปก็คือกลับไปเคลียร์ไปจัดการอันทุกอย่าง
อืม
가 서
ธุระส่วนตัวทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน
อืมจริงๆก็คือรอบนี้ผมก็ขอไปนั่นแหละเขาก็ไม่ให้ไปเหมือนกันเพราะว่าคือเขาติดงานจริงๆนะครับแต่ว่าก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถ้าว่างเนี่ยมีโอกาสแวะไปแป๊บนึงก็ยังดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ก็จะไปอ่ะบอกได้เดี๋ยวหาว่าผมไม่ไม่ให้ไป
แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมา 찰 리가 시간 되면 진짜 이번에도 따라가 가신 다고 하 셨어요.
진 짜? 찡? 진짜?
อ่าอ่าอ่าไม่ต้องตกใจชินจัง ไม่มีแล้วตอนนี้
I think I think you busy. You your schedule I know, but
อืมอืมอืม
어 스케 줄이 조정해서 가능하다면은 어 제가 어 그 바쁜 일정을 좀 조율을 해놓을 테니 정말 저는 꼭 오면 와, 와주셨으면은 좋겠다고 제 친구들도 같이 저희 집에서 뭐 한국 음식이랑 시켜서 먹고 하고 싶다고.
อ่าไม่ต้องแปลคือจริงๆอ่ะผมก็ฟังภาษาเกาหลีได้คือผมจะบอกให้ว่าจริงๆอ่ะผมพูดแบบรวบๆแล้วกันเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะคือก็เขาคิดว่าชาลีอ่ะอาจจะไม่ว่างแล้วเขาก็ดูไอ้สเก็ตงานของผมมาตารางงานว่าผมมาติดงานก็เลยก็เลยคือเกรงใจอ่ะถ้ารวมๆนะว่าไม่ได้ให้ผมไม่ได้ให้ผมตามไปด้วยนี่แหละแต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าโอเคก็ไปได้ก็มิวไปได้
그리고 가고 싶은 곳 있으면은 제가 뭐 진짜 다 케어 해줄 테니까 오시기만 하시면 제가 다 해주겠습니다.
อืมให้เตียแปลก็ได้
<laughs> ถ้ามีที่ที่อยากไปก็บอกเขาเลยเดี๋ยวเขาจะเคลียร์ตารางแล้วก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวจริงๆค่ะ
อืม บอกหมดแล้วทะเลที่ปูซาน
ปูซาน
<laughs> 부산?
ทะเลโอเชียนวิวปูซานอ่ะ
아, 지, 지, 진, 진짜 남자친구 생기면 부산 그 해운대 거기 같이 걷고 싶고 그 앞에서 포장마차에서 맛있는 거 먹고 싶고 그런 게 제가 남자친구 생기면 바라는 것들이었는데 같이 했으면 좋겠어요, 진짜.
ใช่
ก็มีบักเหมือน bucket list นะคะ ถ้ามีถ้ามีแฟนขึ้นมาก็อยากจะแบบไปเดินที่หาดเฮลเดย์ที่ปูซานด้วยกัน
อืม
แล้วก็ไปกินอาหารร้านอาหารข้างทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะอร่อยอร่อย
อืม ซึ่งเนี่ยตอนนี้กูโดนด่าทุกวันเลยว่าทำไมไม่คุยกันหลังบ้านคุยทุกวันนั่นแหละแล้วก็คุยรู้เรื่องด้วยแต่ว่าบางเรื่องเราก็ไม่ได้อยากมาแบบ
กามินบอกว่าดีใจนะ ถ้าถ้าได้แบบไปทำจริงกับพี่แน็ก
ให้ทุกคนได้รู้หมด เออ
มันต้องเก็บไว้บ้างสิ
ต้องเก็บไว้บ้างซึ่งจริงๆผมก็ไม่ใช่เด็กขนาดคุยไม่รู้เรื่องหลังบ้านผมคุยกันหมดรู้เรื่องทุกอย่างทุกอย่างนั่นแหละถามหน่อยหลังบ้านก็ให้เตียคุยได้เหมือนกันหรือว่าคุยเองก็ได้ผมบอกว่าไม่ไม่ผมคุยกันเองก็รู้เรื่องนะครับจริงๆผมคุยกันแบบสองคนรู้เรื่องทุกเรื่องนะครับผม
เพื่อนๆคะตอนนี้แก้วราคาร้อยเก้าสิบ
มา โอ้ sorry
<laughs> I'm okay.
เก้าบาทนะคะ
막 먹을 거를 사는 거예 요.
นั่ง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 
아, 아, 먹을 거를 사서 저는 저 주려고 토스트 해주려고 하는 줄 알았는데 가민! 하면서 이렇게 따라오래요. 왔어요. 근데 여기서 물고기들 다 나눠주고 있는 거예요. 그래서 먹을 거 다 사가지고 전 저 음식 해주려고 같이 슈퍼마켓 가자고 해놓고.
ก็คือพี่พี่แน็กชวนเขาไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกัน แล้วก็ไปซื้อของกินเยอะมากๆนะคะ แต่พอกลับมาเขาตอนแรกเขานึกว่าเขาจะซื้อให้เขากิน
저 토스트 해주는 거.
พอมาถึงก็คือโยนขนมปังให้
I think, I think,
ปลากินอยู่ค่ะ
I think, 찰리, 찰리 막, 찰리 buying 막 토스트 베이커리 막, 음, 막 buying, buying 막 그래서
นึกว่าจะซื้อมาให้กินนะ คะ
I think, 찰리 made toast. Okay. I, I think, I, ho- I hope, but come in, come. <laughs> 자기도 나, 저한테 물고기 밥 줘보래요. 이렇게 날려보라고 알려주 는 거예요.
แล้ว แล้วก็พี่แน็กก็ยื่นให้เขาให้เขาลองให้อาหารปลาด้วย
คือคือไม่ต้องห่วงน่ารักน่ารักของเขานะเรื่องเรื่องที่ว่า คือไม่รู้เกาเกาหลีเขาไม่เขาบางคนเขาอยู่ส่วนใหญ่เป็นคอนโดกับเป็นที่พักอพาร์ตเมนต์ก็จะไม่น่าไม่น่าจะมีหลังคาระเบียงที่มันวิ่งเล่นได้
อพาร์ตเมนต์
ส่วนบ้านผมอะหลังคาแม่งวิ่งเล่นวิ่งเล่นได้ ไอเราเมื่อวานหนีไงผมไปทัวร์จีนมาในพีเคเราเห็นวิ่งขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็เลยปิดเปิดประตูปุ๊บผมโดดออกหน้าต่างอันนี้ตกใจนึกว่าโดดตึก <laughs> กรี๊ดดังลั่นเลย
어 제 그 창문 밖으로 뛰어 뛰쳐나가는 거를 얘기하고 있어요.
어, 진짜 깜짝 놀랐어요.
ตกใจมากๆเลยนะคะ
만약에 진짜, 진짜 갔으면, 어, 이것은 진짜, <laughs> 이, 이 사람은 어디까지, 어디까지, 어, 갈 것인가, 약간.
ตกใจ
นึกว่าถ้าแบบลงไปจริงๆก็แบบคือเขาก็คิดนะคะว่าแบบคนคนนี้จะไปได้ไกลขนาดไหน
บอกเขาไปว่าผมเนี่ยไม่รู้พูดอะไรผมมาโดดจากชั้นสองชั้นสามในชีวิตประจำวันบ่อยมากจนมาหยุดโดดตอนประมาณอายุสิบห้าเอ้ยยี่สิบห้า
그 자기도 계속 그 뛰쳐나왔대요. 이 층에서 삼 층에서 뛰어내리고 그러니 까 근데 스물다섯 살 때 그, 그만하셨다고.
เออ ไม่ต้องตกใจชาลีนี่
어.
그래 서
ถ้าตกมา
놀라지 마시래요.
ถ้าถ้าเรื่องโดดเนี่ยผมจำได้ครั้งสุดท้ายไม่รู้ผมเคยเล่าที่ไหนบ้างแต่น่าเคยผมเนี่ยเป็นโรคแต่เด็กคือผมชอบเล่นกีฬา free running คือเวลาโดดจากที่สูงๆแล้วลงมาตีลังกาถ้าคนที่โดดเป็นน่ะตึกชั้นหนึ่งมันสามเมตรเป็นอะไรที่แบบก้องแก๊งมากใครก็โดดได้แล้วโดดลงมาแล้วก็หมุนตัวอะไรเงี้ยหกเมตรก็ได้ผมโดดมาหมดแล้วแล้วตอนนั้นนะผมได้รองเท้าใหม่จากพี่สาวมาแล้วผมแม่งโดดลงจากชั้นสองแล้วรองเท้ามันพลิกหลังจากนั้นโดดไม่ได้เลยเพราะเอ็นมันขาดเออ
한번 새 신발 신었는데 뛰쳐내리니까 잘못 내려가지고 발목 엄청 많이 다쳐가지고 그때부 터 그만하셨어요.
อืม very good I like I like อืม
근데 진짜 발, 제발 좀, 제발 모든 것에 조심했으면 좋겠어요. 왜냐면은, 그 찰리는 다쳐서 여기 발목 쪽에 얼마 전에도 피가 막 나고 심하게 다쳤는데도 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 근데, 근데 또 아픈가 봐요. 아프긴 한가 봐요. 아, 이렇게 해요. 근데 진짜 걱정되는 거예요. 근데 그러니까 강한 건 알겠지만 그래도 사람인데 좀 연고 아프면 연고도 바르고 좀 해야 되는데 너무 진짜 인디언처럼 자연인처럼 사니까 <laughs> 너무 좀 걱정돼요. 저는 진짜 제가 좋아하는 사람이기도 하고 아끼 아끼고 소중한데 몸을 소중한데 소중하게 안 다루니까 제가 마음이 좀 아파요.
ก็คือ ง่ายๆก็คืออยากให้พี่แน็กระวังมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองดีๆค่ะแบบเมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งจะเจ็บตัวไปแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนโอยๆนิดนึง
อ่าอ่าอ่า อ่า แผลไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าคือคือถ้าถ้าเขาอยู่กับผมเนี่ยจะจะรู้เรื่องไม่เป็นไรไม่เป็นไรเยอะผมนี่ถ่ายรีวิวอะไรที่เราไม่ได้ลงหลายอย่างนะนงเล็บหลุดเนี่ยผมก็ถ่ายต่อได้หมดนิ้วจะหักขาจะหักผมก็ถ่ายงานต่อได้นะผมเป็นพวกแบบว่า
ก็อยากให้ทายาบ้าง
คางแตกก็ถ่ายได้
คางแตกกระดูกถึงอะไรปูดอะไรแค่ไหนก็ถ่ายได้นะแต่ก็เข้าใจความเป็นห่วงก็ขอบพระคุณมากๆเลย จริงๆไม่ต้องแปลหรอกเขารู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าบอกอีกทีก็ได้เดี๋ยวคนแม่งด่าผมอีกอืม
음,
เออนั่นแหละ ไอหมีนี่ถ่ายมาหน่อยดิหมดกันไอเราอุตส่าห์เล่าเรื่องความน่ากลัวของมันไว้ว่าให้ระวังบอกกามินกามินว่าให้ระวังอย่าไปเล่นโอ้โหเล่นนะเสียหมดความอันตรายเลยลากหัวไอหมีลากหูเดินเป็น เดินมันหมาหงอยเลยอ่ะ หมดกันลูกพี่ลูกน้องความอันตรายหมดละ
ตอนแรกเน็กบอกว่าไอหมีน่ากลัว ตั้งแต่อยู่มามันยังไม่เคยมีความน่ากลัวเลยนะ
귀 여 워. かわいい。
เจ๊เพราะว่ามันมีผมอยู่ด้วยจนตอนหลังมันอาจจะชินคนเยอะมากขึ้นแต่ผมบอกอ่ะใครบอกมันว่าพี่เบลเมื่อวานโดนวิ่งไล่ไปไงบอกดิ
ไอหมีอะเหรอ
โอ้โหถามพี่เบลดิเมื่อวานโดนมันวิ่งไล่ร้อยเมตรอ่ะ
미한테 쫓아다닌대요.
왜요?
네, 뭐 몰라.
มันงับเลยนะพี่คือผมมารู้นิสัยมันดีเพราะผมก็ไม่ต่างจากหมาเหมือนกัน เออ ไอหมีนี่ไม่ได้หมีนี่คือถ้าเห็นใครขยับตัวแรงเกินหรืออะไรมันมันงับจริงๆต้องระวังต้องระวัง
약간 기사님이 달리기 시 작하니까 걔도 막 쫓아
หมา fighting อ่ะ
음, 무 서 워서 순간 겁나서 그
다니 더라 고요. 네.
อืม
랬나 보다.
อ่ะเขาถามว่ามีลูกเมื่อไหร่ ไม่รู้
มีความลับเยอะ มีรู้มีรู้ความลับทุกอย่าง
ไอหมีเนี่ยอยู่ยิ่งกว่า ซี ซี ที วี อีก
かわいい。
เออไอหมีนี่อยู่ในทุกช่วงเวลานะครับยากลำบากดีแค่ไหนมันก็อยู่กับผมนะครับเนี่ยเนี่ยเรียกมันเนี่ยรู้เรื่องดูโดดโชว์ขึ้นเรือด้วย
니 올 거야? 올 거야.
มาเดินกันบ้างมา
เดินบ้างไปไปเดินบ้าง
ไปมี
위?
เรือยอชต์เรือยอชต์
르요,르요.
ยอดหน่อย
어우, 땀났어.
อันนี้ก็จะพามาชมเรือยอชต์ของชาลีนะครับผมเรือยอชต์ที่เอาไว้แค่วิ่งในบ้านนะครับผมเรือยอชต์อันนี้ก็เป็นรุ่นยอชต์ตุ๊กๆข้างหน้านี่คือเป็นห้องนะครับเป็นข้างล่างข้างใต้ใต้นี้เป็นห้องจริงข้างใต้นี้เป็นห้องที่ลงไปได้จริงนะครับผมแล้วก็หน้าของเรือเนี่ยจะเป็นตุ๊กๆอันนี้เป็นคนขับเรือประจำของเราเดี๋ยวให้กามิน
똑똑.
talk with ซาร่า โอเค
살 라.
yeah ซาร่า can uh, speak Korea อืม เอาเอาไปถอดแขนเอาเดี๋ยวเขาเรียกว่าฆาตกรรมอีก
만나서 반 가워요, 여러분. 만나서 반가워요. 제 이름은 사라예 요.
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
찰리를 사라젯으로 보냅시다. 사라젯.
อ่าเดี๋ยวใส่ให้ถอดแล้วใส่ไม่ได้ด้วยเออเนี่ย
아.
นี่ นี่
네.
when when you want ใส่แขนนี่
오 케이.
นี่แอนหักแค่ลงเอาลง
어 우, 어우.
เดี๋ยวแป๊บนึง
에, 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 에.
อ้าวเอาไงวะเนี่ยนี่นี่
다이, 다이.
อ๋อไอ้นี่มันหักไปแล้วเนี่ย นี่จริงๆมันต้องใส่เงี้ยแล้วก็กดลงเกือบเกือบเกือบ
Go to สารา
โอเค
어. 참지, 맘이
แขนซ้ายไม่มีเหรอพี่
도
นู่นนู่นลงข้างล่าง เออ
ไป
ไปไหนอ่ะ
니까
ต่อ มาก็คือ เอาเป็นว่าใครที่อยากไปเล่นขอที่นึงใครใครจะได้ตุ๊กตานี้บ้างครับพี่
ตะกร้าไหนสักอัน ตะกร้าใหญ่อะ
ตะกร้าใหญ่ตะกร้าใหญ่ ตะกร้าไหนได้ตุ๊กตานะผมลืม ดูดูมันปีนกันเป็นลิงเลย เออ ก่อนจิบปากฉันแปะปงเซ็งปาก
ตะกร้าเก้ากับสิบนะคะ จะได้ตุ๊ก
อืม
สอง
ตาน้องนาวาเจ็ด
สิบสองก็ได้
เอาเป็นว่าขอถามเสียงเพื่อนๆหน่อยที่ใครที่เคยไปสวนน้ำนี้บ้างใครเคยไปเนี่ยสวนน้ำเนมอะไรนะเนมอะไรนะอ่า
ชื่ออะไร
워터파크 이름이 뭔지 한번
와나나와
อ่า
와나나와 let's go everyone let's go let's go ไปกัน
วานานาวา สนุกแน่นอนเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเคยพาลูกหลานไปแล้วแล้วก็ที่เนี่ยคุ้มค่าสนุกสวนน้ำนี่ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะครับแล้วก็เครื่องเล่นอะไรคือคุ้มค่า
เครื่องเล่นแบบเจ๋งมาก
เจ๋งทันสมัยปลอดภัยเห็นในสไลเดอร์นี่คือแบบหืม น่าเล่นมากแล้วมาพูดถึงเรื่องสวนน้ำแล้วมาขอขอนอกเรื่องสวนสนุกก่อน คือด้วยด้วยเรือยอชท์ที่ผม ข้ามไว้ตั้งแต่แรกๆนะว่าจะไปแล้วจองไว้นะคือเรือยงเรือยอชท์จะแบกเจ็ตสกงเจ็ตสกีไปนะครับ ข้ามข้ามคงข้ามคืนเผื่อเขาอยากตกหมดมงหมึกอะไรเงี้ยกันเมาเรือนะครับนั่งไม่ได้นะครับก็ไม่สนุกนะครับการถ้าไปแล้วเมาเรือใครฝืนไปไม่สนุกนะครับเนื่องจากว่าผมไปบ่อยแล้วพาคนไปล่องเรือบ่อยเนี่ยการล่องเรือเนี่ยถ้าใครเมาเรือไม่สนุกจริงๆนะครับคุณจะอ้วกแตกแล้วก็ไปนอนซมอยู่ในห้องอย่างเดียวนะครับผมวิธีก็คือให้มันดีขึ้นคือกินยาแก้เมาเรือแล้วก็นั่งมองไกลๆไปนะครับอืมส่วนอีกเรื่องนึงผมจะพาไปสวนสนุกพี่รู้ป่ะ ชอบมาก บอกเขาชอบสวนสนุกใช่ไหมบอกเพื่อนไป
놀이 공원 좋아하시는지
좋아해요. 저 진짜 옛날부터 그 남자친구 생기면 하고 싶은 게 있었는데 같이 교복, 같이 교복을 입고 놀러 가는 거예요.
ก็คือกามินค่ะชอบสวนสนุกมากๆ แล้วก็มีความฝันว่าถ้ามีแฟนแล้วเดี๋ยวจะแบบใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยค่ะ
แต่สิ่งที่อะไรรู้ป่ะ
약 간 버킷리스트.
เป็น bucket list ของกามินเลยนะคะ
ชอบ <coughs> ชอบสวนสนุกมากแล้วก็ ชอบเครื่องเล่นมากมายต่างๆเลยแต่พอ list เครื่องเล่นออกมาปุ๊บเล่นอันนี้ไม่ได้เล่นอันนี้ไม่ได้เล่นไวกิ้งไม่ได้เล่นเฮอริเคนไม่ได้เล่นไออะไรไม่ได้เล่นไม่ได้สรุปไปเดินในสวนสนุกนั่นคือความฝันของเขานะครับผม <laughs> ไปเดี๋ยววันไหนเราไปเดินในสวนสนุกกันอันนี้เรื่องจริงลองถามว่าเด็กเขาเล่นไวกิ้ง you you เล่น play don't play ไวกิ้งเยอะ
바이킹 할, 하 실 수 있어요.
don't like เยอะ
롤러코스터를, 롤러코스터 쳐, 바이킹,
อ่าเออ
오바이트.
คืออ้วกอะถ้าเล่นไวกิ้งก็คืออ้วกแต่ว่าชอบ
คือ ใช่
roller roller coaster เออแต่คือจริงๆก็คือให้ให้เรียงเครื่องเล่นที่บอกเล่นไม่ได้แทบทั้งหมดเครื่องเล่นนะครับ
โรลเลอร์โคสเตอร์
เอาเป็นว่าจะไปเดินใส่ชุดนักเรียนเฉยๆในสวนสนุก
มาเฉพาะนะคะ
นี้
วันนี้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
แปลว่าเข้าใจเออน่ารักไม่เข้าใจได้ไงแรกๆขอบคุณค่าขอบคุณค่าอยู่เกือบเดือนนึง
เก๊ก
ไก่อะไรนะ
ถัก
ทักทักบ้านผมหายไปหลายตัวนะผมจะบอกให้ตั้งแต่นี่มา
치킨
빨리 집
찬 척
많이 없 어졌대요.
No, no, 아니, 투콘. Secret.
ไอ้เรื่องนี้ไม่รู้จริงหรือเล่นบางทีมันบอกให้ให้คนที่ทำงานผมจับไปทอดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเออ
어디 갔대?
ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะคะ
<laughs>
ฉันชอบกินไก่
อืม
잔약긴걸.
อืมแต่ละคำนี่เป็นบอมนะครับเป็นวางการวางบอมผมมาหลายรอบเหมือนกันนะครับไอ้ฉันชอบกินไก่เนี่ยก็คือทำผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะ message ทักมาด่าทั้งคืนหลายครั้งอยู่นะครับผมอืม
그런데 제가 강아지를 진짜 좋아해서 큰 개든 강, 강아지든 좋아하면 다 만지고 막, 막 이렇게 다 제가 다가가거든요. 너무 그냥 커, 크든 작든 귀여워해요. 근데 이제 여기 와서는 강아지가, 아, 개들이 진짜 많은데 찰리가 어, 막 그래도, 그래도 위험하 니까 못 만지게 하거든요.
ดาวดาว
저는 막 만지고 싶은데 계속 못 만지게 해서 그냥 여기서는 개가 많아도 그냥 보기만 하고 그냥 지나가요.
เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยเออ
가우제?
กามินบอกว่าก็คือจริงๆชอบลูกหมาชอบหมามากๆเลยนะคะแล้วก็จะเป็นสไตล์ที่ชอบเข้าหาเข้าไปกอดเข้าไปเล่นกับมัน แต่ว่าพอมาที่นี่แล้วแบบหมามันเยอะจริงๆอยากเข้าไปเล่นด้วยแต่พี่แน็กก็จะเตือนด้วยความเป็นห่วง
อืม ครับ
เพราะว่าหมามันอันตรายจริงๆค่ะ
อืมอืมอันตราย
ก็เลยแบบได้แต่ดูค่ะได้แต่ดู
หมาอันตรายแต่ชาลีเนี่ย very อันตราย
Okay. Please underline.
นี่อันตรายอันตรายสักทีเถอะ
<laughs> พี่อันตราย
I want, I want to underline.